One News ตรงไปตรงมา
นี่วันนี้วันพฤหัสแล้วค่ะอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะหยุดกันแล้วเสาร์อาทิตย์
อืมครับ
หลายคนก็
ครับ
plan แล้วเอ๊ะจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนกันดี
อ่า
นี่ค่ะมีอีกหนึ่งสถานที่มาแนะนำกัน เพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนี่เองค่ะ
อืม โอ้ช่วงนี้ชมพูพันทิพย์กำลังบานดอกกำลังร่วง
ใช่
ชมพูถนนเป็นสีชมพูหมดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดอกกำลังบานดอกกำลังร่วง
เออ ดอกบานบานไงพอบาน
ตกลงบานหรือร่วง
คือ
ปุ๊บเราร่วงเลย
เออ
เขาบานมาแล้วระยะหนึ่งแล้วช่วงนี้
โอ้
ใช่
มันจะร่วงพอดีแต่ไม่ใช่ว่าพอร่วงแล้วไม่มีอะไรไปเที่ยวไปดู
อ่า
ค่ะ
มีใช่ไหม
มีค่ะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่งมีคาวบอยแลนด์ด้วยนะ
อืม เอออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
เนี่ยจะจะไม่ไปก็ตรงนี้แหละ
มีหลายที่มากๆนี่วันนี้น้องโตนแต่ผู้ที่เวลาพูดชื่อตัวเองจะมีท่าตลอดโตนแต่เนี่ย่เขาจะอาสาพาเราไปเที่ยวเพราะฉะนั้นเราไปดูโตนแต่กันเลย
ตนแต ไปเลยครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมตนแต่ครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวเชิงเกษตรนิเวศครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับมีพื้นที่มากถึง เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่เลยทีเดียวครับและที่แรกที่เราอยู่นะครับนั่นก็คือสวนสาธิตของศูนย์พืชผักโลกนั่นเองครับที่นี่มีการรวบรวมพืชผักไว้หลากหลายสายพันธุ์จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามไปดูกันดีกว่าครับ เริ่มต้นกันด้วยโซนแรกนะครับนั่นก็คือโซนผักเจ็ดสีนั่นเองครับเวลาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมที่นี่นะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดถึงเก้าสายพันธุ์แบ่งประเภทออกเป็นทั้งหมดถึงเจ็ดเฉดสีด้วยกันครับเจ็ดเฉดสีมีอะไรบ้างเริ่มต้นกันด้วยสีขาวครับสีขาวก็อย่างที่เราเห็นนะครับพวกน้ำเต้าพวกฟักต่างๆครับต่อกันด้วยประเภทสีเขียวนะครับเช่นกระเจี๊ยบเขียวก็จะมีพวกคลอโรฟิลล์ต่างๆนะครับเบต้าแคโรทีนประเภทผักสีเหลืองก็จะมีพวกฟักทองดอกขจรครับประเภทผักสีแดงก็จะมีมะเขือเทศพริกกระเจี๊ยบแดงผักสีม่วงก็จะเป็นพวกถั่วพูม่วงประเภทผักสีฟ้านะครับก็จะมีดอกอัญชันประเภทผักสีส้มก็จะเป็นพวกพริกสีส้มแล้วก็มีมะเขือเทศเพิ่มเติมครับที่นี่ครับเขามีรูปแบบในการจัดสวนที่น่าสนใจมากครับถ้าคุณชอบทานน้ำพริกเขาก็แนะนำว่าคุณก็ปลูกพวกมะเขือต่างๆที่เหมาะสำหรับการทำน้ำพริกและถ้าคุณชอบทานต้มยำง่ายๆครับคุณก็ปลูกพืชทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์และเป็นวัตถุดิบในการทำต้มยำหรือถ้าไม่อย่างนั้นถ้าคุณชอบทานส้มตำครับที่นี่เขาก็มีรูปแบบของการจัดสวนในรูปแบบของพืชผักต่างๆที่ต้องใช้คู่ในการทำส้มตำครับโซนนั้นจะเป็นทั้งหมดนะครับในโซนของการปลูกพืชสำหรับทำส้มตำทั้งหมดนี้นะครับที่เขาทดลองปลูกขึ้นมาเนี่ยเพื่ออยากจะให้คุณผู้ชมที่อยากปลูกพืชผักสวนครัวเอาแนวคิดนี้ไปใช้ครับ อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือหญ้าหวานนั่นเองครับหญ้าหวานนี่นะครับสรรพคุณของเขาคือมันหวานด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วคนที่มีน้ำตาลในเลือดเยอะเป็นเบาหวานเนี่ยผมแนะนำว่าเขาสามารถใช้แทนน้ำตาลได้ โอ้หวานจริงแต่ก็ขมนิดหน่อยแต่ก็หวานปกติเขาจะไปอบแห้งหรือตากแห้งก่อนนะครับอลองชิมดูครับหวานจริง คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อุทยานแมลงเฉลิมพระเกียรตินั่นเองครับที่นี่เราจะได้ศึกษาเหล่าบรรดาแมลงแล้วก็ผีเสื้อที่สำคัญมีขนาดใหญ่มากครับมีแมลงมีผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์จะเป็นยังไงตามเข้าไปดูครับ คุณผู้ชมครับวันนี้โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผีเสื้อถุงทองที่เราตามหากันในโดมนะครับหาไม่เจอเพราะว่าเรามาไม่ใช่ช่วงของฤดูเขานะครับถ้าคุณอยากจะเห็นผีเสื้อถุงทองแบบนี้ครับทั้งสองไซส์เนี่ยคุณจะต้องมาในช่วงของฤดูฝนนั่นก็คือเดือนกันยายนและอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับผมในอุทยานของแมลงนั่นก็คือผีเสื้อสมิงเชียงดาวหรือผีเสื้อภูฐานนั่นเองครับพบเฉพาะบนยอดดอยเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นซึ่งในปัจจุบันสายพันธุ์นี้นี่นะครับได้สาบสูญไปแล้วล่ะครับเหลือเพียงแค่ซากที่สมบูรณ์มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นก็คือตรงนี้ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักนะครับอยู่กับนักวิชาการเกษตรนั่นก็คือพี่ทัศน์นะครับสวัสดีครับพี่ทัศน์ครับ
สวัสดีครับ
พี่ทัศน์ครับเห็นบอกว่าที่ธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักรวบรวมผักไว้หลากหลายสายพันธุ์มากมีทั้งหมดกี่สายพันธุ์มีกี่ชนิดบ้างครับพี่
ครับผม เชื้อพันธุกรรมพืชผักที่เรารวบรวมอยู่นะครับ มีทั้งหมด สามสิบสี่ ชนิด มีจำนวนตัวอย่างเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ตัวอย่าง ส่วนใหญ่ที่เราเก็บรวบรวมนะครับ ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักที่อยู่ในเขตร้อน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีตัวอย่างบางส่วนเนี่ยเรานำเข้ามาจากต่างประเทศ
ครับ
เพื่อที่ใช้ประโยชน์ทางด้านการปรับปรุงพันธุ์ ส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่ออนุรักษ์ไม่ให้สูญหายไปจากธรรมชาติ ส่วนที่สองก็คือเราสามารถนำลักษณะดีๆ จากเชื้อพันธุกรรมเหล่านี้ที่เก็บรวบรวมเนี่ยนะครับมาใช้ประโยชน์ทางด้านการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้ได้พันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะตามต้องการของตลาด มีส่วนหนึ่งที่เราปรับปรุงขึ้นมาแล้วก็ผลิตเมล็ดพันธุ์จำหน่ายให้กับเกษตรกรในราคาย่อมเยา เกษตรกรสามารถเข้ามาติดต่อที่หน่วยงานของเราได้ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยเราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับห้องเก็บเมล็ดพันธุ์เราเลยเรียกว่า
ครับ
medium term กับ short term
ครับ
short term เนี่ยจะสามารถเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ได้อยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะครับ
ครับ อืม
มีห้องนึงก็คือ medium term ก็จะสามารถเก็บรักษายาวนานขึ้นเป็น
ครับ
สิบถึงยี่สิบ ปี ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างเมล็ดพันธุ์ที่มีความแตกต่างกันหลายๆพืชนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับมะกล่ำต้นนี่
มะกล่ำต้นนี่ครับ
อ่าอันนี้มะกล่ำต้นนี้เป็นทั้งผักพื้นบ้านแล้วก็สมุนไพรด้วยนะครับเป็นไม้ยืนต้นต้นใหญ่เลย
อืม แกะออกมาดูได้ไหมครับ
ดูได้ครับ
นี่ลักษณะของเมล็ดจะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับผม
เหมือนขนมนะฮะเหมือนท็อปปิ้งโรยหน้าเค้ก
อ่าคล้ายๆนะฮะ แต่จริงๆแล้วรับประทานไม่ได้นะครับส่วนเมล็ด ส่วนที่รับประทานได้ก็คือยอดอ่อน สามารถต้มน้ำเพื่อดื่มเป็นยาบำรุงกำลัง
ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมขอสวมบทบาทเป็นคาวบอยหนุ่มหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่คาวบอยแลนด์ครับที่นี่นะครับผมเขามีโซนคาวบอยแลนด์ให้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ใครที่มาเที่ยวเป็นครอบครัวนะครับคุณแม่อาจจะไปดูโซนของพืชผักสวนครัวต่างๆคุณลูกกับคุณพ่อมาทำกิจกรรมร่วมกันดีกว่าครับและอย่างตัวที่ผมขี่นี่นะครับนั่นก็คือเจ้าทองนั่นเองครับขี่ม้าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยดูธรรมดาเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมมีตัวที่เจ๋งกว่านี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวคอยดูนะครับไปครับทอง คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับเท่ไหมครับวัวที่ผมกำลังขี่อยู่นะครับเจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้าสุดหล่อนั่นเองครับเป็นพ่อพันธุ์ของสายพันธุ์กำแพงแสนนั่นเองครับขี่วัวว่าเท่แล้วผมมีอย่างอื่นที่เท่กว่าจะเป็นยังไงนั่นแล้วก็เดี๋ยวคอยดูนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเราก็สามารถขี่ได้เหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือเจ้าทองก้อนนั่นเองครับจริงๆแล้วเจ้าทองก้อนเนี่ยก็เป็นควายของชาวบ้านนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเจ้าทองก้อนก็ถูกทางมหาลัยเองนี่นะครับมีการปรับปรุงสายพันธุ์ดูสิครับดูโอ้ดูความสมบูรณ์ของเจ้าทองก้อนสิครับพี่ๆครับโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันดีกว่า ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับเหล่าบรรดาลูกแกะทั้งหลายครับผมคือที่นี่นะครับเขามีสอนให้ลูกแกะนี่นะครับดื่มนมแบบจากขวดแบบนี้แหละครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสามเดือนใครที่อยากจะมาทำกิจกรรมป้อนนมเจ้าแกะพวกนี้เนี่ยก็สามารถเดินทางมาได้นะครับมาตัวไหนจะกินมาแล้ว come on แม่ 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 ตัวไหนจะมาแม่ แม่ เบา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 ลูกเบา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  ที่นี่นอกจากเราจะได้ท่องเที่ยวในเชิงเกษตรนิเวศแล้วนะครับผมก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากพืชและก็สัตว์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราสามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับไปได้ด้วยนะครับสำหรับการเดินทางนะครับก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงขับรถจากกรุงเทพถึงนครปฐมนั่นเองครับมาเที่ยวทั้งทีผมก็มีของเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือเอาไปฝากพี่ๆในสตูด้วยนะครับเอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้โ
ขอบคุณตนแต่
โอ้โห
ห
นะคะตนแต่ทำดีมากเอาของมาฝากด้วย
ครับ อ่า
โอ้โหนี่
เอ่อทำอะไรอ่ะ
พี่แฟรงค์เป็นไรอะคะนี่ซึ้งตนแต่หรือว่าอะไรคะ
เป็นไรพี่
อ๋อผมรับพรอยู่ครับผม
อ้าวทำไมอะฮะ
รับพรทำไม
ทำไมฮะ
มะเขือเทศครับผม
อ๋อมะเขือ
แฮ่
เออ
เทศ
ครับผม
เขามีเขามีมามาเล็ดไม้
นี่แค่เมล็ด
<laughs> นี่ไม่เล่นมาเหรอ
แค่ แค่เมล็ดค่ะพี่
อ๋อเมล็ดมะเขือเทศก็ต้องรับพร
เออ เมล็ดมะเขือเทศก็ต้องรับพรด้วยนะคะ
ครับผม
กับมะเขือเทศไง
นี่แหละคือที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะนี้นะคะ
ครับ
เป็นของฝากจากมหาวิทยาลัยกำแพงแสน
ครับ
ครับผม
พี่รู้สึก
เออ
โหเต็มเลย
ว่าแป๊กใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผม
ใช
มีหลายอ่ย่างนะ
ครับมีอะไรบ้าง
มีสบู่นี่สบู่นมแพะก็มี
สบู่นมแพะนะคะ
โอ
มีหลายอย่างมากเลยนี่
้ ครับ
และที่สำคัญนะฮะก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปทางด้านการเกษตรมากมาย
อืม
ใช่
นะ
ค่ะนี่เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
พอสบู่เสร็จปั๊บเมื่อกี้นี้ให้นมแพะ
ครับผม
อืม
แพะก็ให้นมเราค่ะ
อ๋อ
ครับ
อันนี้มีนมนี่นมแพะฮะ
อืม
ครับ
ใช่
มีนมแพะ
ผม
แล้ว
ปกตินมแพะพี่พี่แดนนี่บอกว่าไงคะ
มันจะมันจะมีกลิ่นแรงนะครับแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าสดใหม่แล้วก็ไร้กลิ่นอีก
อืม
อืม
ด้วยนะฮะ
อื
ครับ
ดื่มแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ม เฮ้ย
โอ้ร้องมาเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่จริงหรอกบ้าแล้ว
เอ้ย
อย่านะอย่า
อย่า มันไม่มีจริงหรอก
อย่านะ
เอ้ย
เฮ้ย
ลองดูพี่ลองดู
อ่ะเป็นยังไง
อย่านะอย่านะ
แบะ
เหมือนกันเลย
เอออร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
พี่อุ๋ยคะพี่อุ๋ย
ไม่เล่น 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 ไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่น
นี่นี่
แล้วอ๋อเดินมาเอาเหรอ
ไม่เล่นครูบาอาจารย์
เอาเด้อ
เอออันนี้มีมีสองอย่างแล้วมีเมล็ด
ครูบาอาจารย์เขาไม่เล่น
ค่ะ
พันธุ์พืชใช่ไหมฮะแล้วก็มีนม
ครับ
ครับผม
แพะแล้ว
อืม
อืมนี่
อร่อย อร่อย
นี่อะไร นี่อะไร นี่อะไรนี่ข้าว
โอ้นี่ข้าวเนี่ยโอ้โหอันนี้รอมารอถาม คุณเดียมาสองอาทิตย์แล้วครับคือ
ถามว่าอะไรคะ
ข้าวอะไรเข็ดแล้วอ่ะ
เข็ดแล้ว ข้าวอะไรเข็ดแล้ว
เออนั่นน่ะสิคุณผู้ชม
มีข้าวเข็ดแล้วด้วย
ข้าวนาข้าวลังจะไม่ทำอีกแล้ว
โอ้
ผมผมผมไปแล้ว
ไปละ
เอ้าอย่าเพิ่งไปสิ
ไม่แต่คือ
จัดกันเองนะ
ผม ผมทำงานกับคนบ้ามานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
ไม่ใช่มุกนี้รอมาสองอาทิตย์แล้วจริงไหม
รอสองอาทิตย์แล้วเหรออยากเล่นเหรอ
ไม่ได้เล่นสักที
รอนานมากเมื่อไหร่รายการเราจะมีข้าว
ไม่คือ
เอาให้แคนอธิบายหน่อยฮะว่าข้าวเนี้ย
คือข้าวเนี่ยที่ที่งานที่เขาบอกมีเกษตรอินทรีย์ทุกอย่างเลยนะ
ครับ
ครับ
ฮะก็ว่า
อืม
ค่ะ
ทั้งนมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆข้าวนี่ก็ข้าวอินทรีย์เหมือนกันเป็น
ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะฮะอันนี้เป็นของทางเกษตรเขาแต่ว่าจริงๆมีข้าวอย่างหนึ่งก็ดีเหมือนกัน
ครับ
ข้าวอะไรครับ
ข้าวสุกจิต
อ๋อ
เออ
ของมันของมัน
ของผมเอง
ครับ
ของมัน
ของ
ผม
อ่าไม่
แคนของแคน
เอาของแคนนะของแคนไม่ใช่ไม่ใช่ของมันของแคน
นี่คือเป็นเป็นของที่โอเคเอามา เอามาอันนี้เอามาหุงอันนี้เอามาปลูกได้นะครับแต่ว่ามีของที่กินได้ด้วย
ครับ อ่านี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรา
นี่
อ่า
เราขอเจาะจงไปที่เมล็ดหน่อยได้ไหมอ่ะเพราะ
อืม
มาเป็นพันธุ์พืช
ว่าอันนี้จริงๆเป็นของมีค่ามากเลย
ครับ
ถูกต้อง
นะ
ครับ
นี่นะคะ ให้ดูพี่แฟรงค์แต่ละอย่างจริงๆมันหายากนะ
อ่า
เพราะว่า
ฟักเขียว
ฟักเขียวคือเดีย
เมล็ดพันธุ์ผักเมล็ดพันธุ์พืชท่านไปที่นี่แล้วท่าน
อ่า
ครับ
ซื้อไปแล้วไปปลูก
กระเจี๊ยบแดง
ค่ะ
อืม
นี่คือเมล็ดพันธุ์ที่เป็นผักเจ็ดสีนะฮะ
นี่
ใช่
พืชพันธุ์
อ๋อเหรอฮะ
นี่
เจ็ดสีนะฮะ
ใช่เจ็ดสีเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างนะคะมีฟักทองมีพริก
ครับ
อืมพริก
พริกก็สีแดงใช่ไหม
Yes
ครับ
ผักสีเขียวผักสีเหลือง
มี อ่าถั่วพูสีม่วง
อ่าฮะ
นี่ไงเนี่ยเมล็ดเขาอยู่ในนี้หมด
ค่ะ
นี่อยู่ใน
เนี่ยเขาแกะมาให้ดู
ดอก
นี้หมดเลย
จัดเป็นชุดเลย
อัญชัน ครับ
ครับ
นะฮะอย่างก็
ครับ
พระเครื่องเลยทีเดียว
นี่มะเขือ
นี่นะฮะ
เยอะไปหมดเลย
เทศอัญชันก็มีนะคะ
นี่
ครับผม
คือเมล็ดต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือเดียเป็นคนแบบพี่แฟรงก์ก็รู้พี่แฟรงก์ทำไร่อยู่ใช่ไหม
ครับ
อ่าอ่าอ่า
เวลาการที่เราจะไปซื้ออะไรพวกอย่างเงี้ยตามแบบว่าร้านขายต้นไม้อะบางอย่างมัน
ครับ
อืม
ไม่มี
หาไม่ได้นะครับ
อ๋อนี่ไปไปในงานเขาแจกฟรีนะ
มันหายาก
คือถ้าเกิดไปเที่ยวนี่เขา
เขา
ค่ะ
แจกมาเลยชุดหนึ่งใช่ไหมฮะ
มีงานอยู่ใช่
เนี่ยแจกเป็นชุดแบบนี้เลย
ครับผม
แบบนี้
เอ
ค่ะ
เลย
ใครก็ตามที่ไปเขาแจกเป็นชุดแบบนี้แล้วใน
อ
ครับ
นี้ก็จะมีเมล็ดพันธุ์เยอะมากเห็นไหมคะ
อืม
อ่าฮะ
อ่า
ส่วนของอย่างอื่นที่เห็นเนี่ยท่านก็ซื้อไปทานกัน
ครับ
ครับ
ไปฝากคนที่ท่านรักหลายสิ่ง
อ่
ค่ะ
หลายอย่างเยอะไปหมด
า ครับผมอร่อยทุกอย่างอร่อย
อืมฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ใช่
ทุกอย่าง หมูฝอย
ค่ะ
กุนเชียง
ฝอย
กุนเชียงมีหมู
อืม
อ่า
ฝอย
เอาไม่ชิมกันเหรอ
ครับ
หมูหมูไม่
คะ
เอาชิม
ฝอย
คุณผู้ชาย
เลยฮะ
หมูทุบ
คะ
อ่า
นี่ฮะ
อ่า
อร่อยมากเลยนะครับ
ก็
นี
คุณผู้ชม
อ่ย่าลืมนะครับงานจะมียังมีอยู่ใช่ไหมงาน
ค่ะก็ยังไปกันได้อยู่ใครที่สนใจเนี่ยนะคะไปได้ตลอดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย
ครับ ครับ
อืม
ก็คือเรียกว่าพอไปปั๊บเนี่ยนอกจากเราได้ท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะตามวันเวลาของเขาเราก็จะได้ซื้อของดีๆแบบนี้กลับบ้านแล้วเขาก็จะแจกอะไรของดีๆแบบนี้ให้เราติดไม้ติดมือกลับ
อืม ครับ ครับ
อืม
บ้านไปด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
อืม ครับ
ครับที่
เข้าไป
ที่
มหาวิทยาลัย
ท่องเที่ยวได้เลย
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน
เกษตรศาสตร์
ค่ะ
ครับผม
ที่เดียวคุ้มค่าที่สุดนะครับ
ครับผม
อืมเป็นไง
One News ตรงไปตรงมา